อ้าวจัดให้แล้วนะครับ เอาใจสายบ่อกับสายสวายแข่งบ้างนะครับ กับเจ้า Shimano Rider ครับนะเดี๋ยวบางคนจะบอกโถพี่มีแต่คันเหยื่อปลอม มีแต่คันเหยื่อปลอม ผมตกสวายตกหน้าดินไม่เอามาให้ผมบ้างอ่ามาวันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ กับเจ้า Shimano Rider นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคันตกหน้าดินนะครับ เป็นคันสายเฟียบเลยนะครับ จากค่าย Shimano นะครับ ด้ามก๊อกเต็มเป็นก๊อกแท้นะครับนะไกด์ฟูจิครับ blank สีน้ำ blank จะเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ โคตรหล่อโคตรหล่อนะครับ ผมจะเจาะไล่ให้ดูเลยนะครับ มันเป็นคันตกสวายคันเดียวเลยครับ ที่สวยมากและน้ำหนักเบานะครับ ใส่ไกด์ฟูจิขาเดี่ยวให้เรียบร้อย เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มา เรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวความยาวเจ็ดฟุตสี่นะครับเจ็ดฟุตสี่ฟังไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้มันก็จะตีมาเป็นสเปคของออสเตรเลียนะครับอาจต้องเท้าความงี้ครับ เจ้า Shimano Rider เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นสเปคของออสเตรเลียนะครับ ดีไซน์ของเขาก็จะออกแนวแบบยุโรปหน่อยแนวแบบคลาสสิกนะครับ เป็นคัน Shimano แท้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นคัน Shimano แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะความยาวเจ็ดฟุตสี่ครับ ถ้าตัวนี้ตีเป็น weight บ้านเรานะครับ ผมประมาณให้นะครับ อยู่ที่ประมาณแปดยี่สิบนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดยี่สิบนะครับ ฉะนั้นใครที่จะเอาไปตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ ใครที่จะเอาไปสปิวอ่าสปิวกระโห้อย่างเงี้ยกระโห้ใหญ่ๆกระยี่สกใหญ่ๆนะครับ หรือว่าใครที่จะเอาไปตีเหยื่อ big bait นะครับ ใครที่จะไปแข่งสวายนะครับ เป็นสวายไซส์สักประมาณไซส์สามไซส์สี่เนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยครับ น้ำหนักเบาดีไซน์สวย ใส่ไกด์ฟูจิให้เรียบร้อยนะครับ และข้อสำคัญราคาโคตรถูกนะครับ ราคาโคตรถูกนะครับนะเดี๋ยวจัดให้ราคาพิเศษครับ ไม่ต้องห่วง ส่วนตัวเจ็ดฟุตหกครับ นี่ตัวเจ็ดฟุตหกนะครับ ไกด์ฟูจิเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะแข็งขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้จะแข็งขึ้นนะครับ weight เขาจะอยู่ที่ ห้าขีดแปด กิโลนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมได้สะบัดได้ลอง test ลองงัดดูแล้วนะครับ ผมว่า weight ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ยี่สิบห้า ฉะนั้นใครที่เป็นสายเฟียบนะครับ หรือว่าใครที่แข่งสวายไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ หรือว่าอยากได้คันที่ครอบคลุมการใช้งานนะครับ แล้วก็ยังได้แบรนด์ Shimano ไปด้วย ผมแนะนำเลยครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ กับเจ้าความยาวเจ็ดฟุตหกความจริงไอ้ความยาวเจ็ดสี่กับเจ็ดหกมันไม่ได้ต่างกันหรอกครับ นิดเดียวแต่มันต่างกันที่ความแข็งหน่อยนึงนะครับ ตัวเจ็ดสี่เนี่ยผมประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดยี่สิบนะครับ หรือสิบยี่สิบบ้านเราอาตีเป็นสิบยี่สิบบ้านเราดีกว่านะครับ คนจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือไม่แข็ง ไม่ได้แข็งโป๊กนะครับ แต่ก็ไม่ได้อ่อนนะครับ ส่วน สิบสอง ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะแข็งขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นสายแข่งสวายนะครับ และอยากแบบโหผมต้องไปซื้อ Berkley ต้องไปบิวฟูจิต้องไปทำนู่นทำนี่ไม่ต้องครับ Shimano จัดให้รับรองโดนใจแน่นอนครับ และราคาโคตรโดนนะครับ ราคาโคตรโดนครับ แค่ หนึ่ง พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทนะครับ จัดส่งได้เลยนะครับ สองคันในกล่องเดียวนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ มีมาแค่ความยาวละ ยี่สิบ คัน อ่า ผมลืมบอกผมมีมาแค่ความยาวละ ยี่สิบ คันนะครับ ฉะนั้นใครตามหาอยู่นะครับ กับคัน Shimano ของแท้นะครับ ตัวนี้สเปคออสเตรเลียนะครับ เมืองนอกเขาไว้ตกพวกปลาไพนะครับ ปลาไพก็คล้ายๆปลาชะโด คล้ายๆปลาสาก แต่มันเป็นปลาน้ำจืดนะ อ่า ไป search ดูได้ปลาไพนะครับ นะ หน้ามันจะโหดๆหน่อยนะครับ อารมณ์เหมือนชะโดบ้านเรานั่นแหละนะครับ เขาก็จะเอาพวกคันประมาณนี้ครับ ไปงัดกันนะครับ นะ แต่ว่าบ้านเราก็รวมมิตรเลยครับ ตัวนี้ส่วนมากผมขายนะครับ ล็อตแรกเนี่ย ล็อตแรกเนี่ยผมขายพวกแข่งสวายเนี่ยเอาไปใช้นะครับ ติดรางวัลเยอะมาก ไม่รู้เป็นไรนะ กลับมาซื้อกันคนละสองสามคัน ไม่ได้รีวิวด้วยนะ แต่เหมือนแบบคนเขาแบบตามหากันอะนะครับ นะ ตัวนี้โปรกิ๊กก็เอาไป test ปลาสวายนะครับ test ปลาบึกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นหายห่วงนะครับ ใช้งานมั่นใจนะครับ ราคาจัดโปรเบาๆครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ ของแท้ครับ Shimano ของแท้ ข้อสำคัญได้ไกด์ฟูจิอ่ะ โอ้โห แค่ราคาไกด์ก็จะเกินราคาคันอยู่แล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีมาแค่ ยี่สิบ คันนะครับ ขนาดละ ยี่สิบ คันนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียด ผมจะลงเอาไว้ให้ด้านบนนะครับ ด้านบนโพสต์นะครับ แล้วก็อ่านกันนิดนึงนะครับ จะได้เข้าใจเวทเข้าใจอะไรกันนะครับนะเวลาสั่งจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ จัดโปรเดือนเก้าครับ ใครช้าหมดอดนะครับผมกับเจ้า Shimano Rider